มาติดตามการลงพื้นที่นะคะในส่วนของการประเมินค่ะศูนย์เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษานะคะก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตค่ะ นายบุญพฤกษ์ มะสิริผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการประเมินศูนย์เรียนรู้พร้อมด้วยนางพรทิพย์นุกูลกิจผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนองเยี่ยมเยียนติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตโดยมีนายสมาวิทย์สุพันธ์ภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตดร.ณัฐยาพร เสวตนนท์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมให้ข้อมูลการติดตามผลในครั้งนี้นะคะก็เป็นการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทางด้านความรู้คุณธรรมและทักษะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเยาวชนในจังหวัดอย่างยั่งยืนโดยคณะกรรมการร่วมประเมินและเยี่ยมชมผลการถอดบทเรียนของครูและนักเรียนจากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาทั้ง 10 ฐานด้วยกันค่ะ